บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา ผักขาพี่น้อง เขาก็ม้วนใส่เลย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินจ้า สวัสดีจ้าพี่ FC ก่อน สวัสดีจ้า ยิ้มหวานให้พี่ FC ด้วย หนูชื่ออะไรเนี่ย น้องอะไรลูก น้องอะไรคะ โนโน พูดก่อน
โนโน
โนโนค่ะ มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากินแกงหน่อไม้จ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้แหนงเด้อจ้า ของอันพี่หมวยเด้อจ้า เดี๋ยวสาวปลาไปเอามาให้เบิ่ง แบนมาให้เบิ่ง พี่น้องผู้ใดสนใจอยากกินแกงหน่อไม้แบบนี้เนาะจ้ะ สั่งได้เลยจ้ะ ช่องพี่หมวยเนาะจ้ะ อันช่องพากินพาแซ่บ NT Channel เด้อจ้ะ นี่ หน่อไม้มาแบบนี้เลยจ้ะ พอดีพอดีแกงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันกับสาวปลาจ้ะ อุ้ย พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ป๊าด พี่น้อง แกงใส่ผักขา ใส่เห็ด พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง มา แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มา มา อร่อย อร่อยลูก ไข่ใส่ไข่มดแดง โอ้ย พี่น้อง เอาของลูก เอาข้าวเหนียวจิ้ม อ่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อย เปียโนกินอะไรคะเนี่ย
ปูไน
ไข่ ไข่ พูดก่อน
ไข่
มด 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 แดง
ดำ
ดำ เห็ดหูหนู ใส่สามเห็ด เห็ดปวก เห็ดหูหนู เห็ดอิหยังเกาะ เห็ดเผาะ อร่อย เฮ้ย มันเหี่ย ไม่ได้กินเลยทีนี้อะ ทำไงอะ โอ้ย มีเอฟซีเนาะจ้ะ อยากให้เอาน้องเปียโนเข้านำ นี่ละจ้ะ ถ้าเอาลูกเข้านำ เอ้ย มื้อนี้แม่แกงหน่อไม้อยู่จั่งใดนอนตื่นก่อน <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง ปลาอีหื้อแห้ง ปลาหมึก บ้านอีนาเอิ้นปลาอีหื้อ อร่อยแล้วอะ แม่เอาไข่มดแดงให้กิน เมื่อวานกินซุปบักเขือ หือ ป๊าด ผักขาพี่น้อง เขาก็ม้วนใส่เลย แซ่บหลาย อร่อยไหม กินอีกไหมลูก ไม่ใส่ของแม่ค่ะ แม่ไม่กิน เผ็ด นี่ล่ะพี่น้อง ถ้ามีลูกกินนำมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่พอสิได้กิน เป็นแบบคาคุบตั้งแต่ลูกนั่นนะจ้ะ อุ้ย เผ็ด เผ็ด เผ็ดทำไงลูก เอาทำเผ็ดๆ ให้พี่ FC ดูก่อน เผ็ดเผ็ด ตกรอบสอง เบิ่งพี่น้อง แหนงพอดี พอดีกินอีหลีเด้อจ้ะ แกงบักพริกคักๆ เลย หน่อไม้มีหน่อยกว่าบักพริก พริกนั่นน่ะเผ็ดนะ สาวปลาบ่ได้ตำบักพริกใส่เด้อ ว่าย้านลูกกินนำเนาะจ้ะ ค่ะ ใส่แต่ลูกโดด กินไข่มดแดง อร่อย เยี่ยม เยี่ยม ทำไง เยี่ยม ป๊าด พี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็แซ่บพออยากมุดขี้ดิน ย้านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เอ้า เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินแหน่เด้อจ้า กราบสวัสดีจ้า กราบสวัสดีจ้าพี่ FC ก่อน กราบสวัสดีจ้า เอาสวัสดีจ้าพี่ FC ก่อนจ้า ยิ้มหวานให้พี่ FC ด้วย ยิ้มหวานค่ะ